ค่ำคืนแห่งอ่าวพายปาฏิหาริย์ของทีม Online All-Stars จากโดนนำ 2-0 กลายเป็นพลิกนรกมาชนะ 3-2 โคตรจะเดือดโคตรจะมันเรามาดูบรรยากาศเบื้องหลังของเหล่านักเตะไปพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันจะสนุกสนานสักแค่ไหนกับแมตช์ปาฏิหาริย์ครั้งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับเราถึงสนามแล้วนะครับเราถึงช้าเขาถึงกันตั้งแต่4 โมงแล้วเรา4 โมงครึ่งเกือบ5 โมงเราเพิ่งถึงนะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องรีบแต่งตัวก่อนนะครับ เพราะทีมเราก็แต่งตัวกันก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วสักครู่ขอแต่งตัวแป๊บ ยาซีนผมมีของมาให้ยาซีนผมมีของมาให้ยาซีนยาซีนใส่หูฟังอยู่ยาซีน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  ยาซีน ยาซีนยาซีนยังไม่รู้ตัวนะครับยาซีนยังไม่รู้ตัวยาซีนยังดีดอยู่นะครับยาซีน ยาซีน มันไม่รู้ตัวจริงเหรอวะยาซีนผมมีของมาให้ วันพีซปาร์ตี้5 เล่ม
ผมดูเมื่อคืนลงคลิปเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง
ใช่
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นให้รางวัลประกันหลังของเรา
เฮ้ย มีแฟนการ์ตูนวันพีซกันด้วย
ประกันหลังของเราได้รางวัลไปแล้วนะครับออเดย์พ่อก๊อฟจะชนะกี่ศูนย์
100
ฮะ
100
ชนะ100เลยเหรอเยอะไปปะ เอาแบบธรรมดาดิเอาแบบธรรมดาชนะเท่าไหร่
10
10-0 กูจะดูว่าเสือหรือแมวตัวใหญ่ชนะโคตรเยอะเลยนะตอนนี้ทีม ไอดอลไฟเอ้ยไม่ใช่ไอดอลไฟ ทีมไฟไนท์
จะบวกอย่างเดียวเลยอ่ะคือเราจะบวกอย่างเดียวอ่ะ
เบอร์ ไฟไนท์ไฟไนท์กับยิปฮอปสกอร์ 1-0 ใช่ไหมรูปเกมเป็นไงบ้างครับคิว
สีเหลืองเอาเรื่องนะไฟไนท์
รอ
ถ้าเกมลุกอ่ะผมว่าให้นะ
สีเหลืองตึงเลยเหรอ
เกมลุกดีมากเลย เกมรับก็ใช่ย่อยนะพี่
ก็
แต่ลุกตลอดเลยตอนนี้
คู่นี้แข่งจบก่อนเราถึงจะเป็นคิวเราในการลงแข่งรอบต่อไปให้โค้ชเลือกมีหมูเค็มกับหมูฝอย เราให้รางวัลโค้ชว่าโค้ช ทุ่มเทในการทำงาน
อ๋ออันนี้หมูเค็มเหรอครับ
หมูเค็มกับหมูฝอย <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับคิวด้วย
นี่เดี๋ยวมารีวิว
คิวยิงประตูที่แล้วนัดที่แล้วต้องให้รางวัลคิวหน่อย
อ่า
คิวมาที่ไหนครับคิวเป็นผู้ยิงประตูปิดเกมนัดที่แล้วนะครับเรามีรางวัลให้
ว้าวอันนี้ของผมใช่ไหม
อันนี้มีหมูเค็มกับหมูฝอยเลือกเอาครับเอาอะไร
น่ากินมากเลยของพี่เหรอครับ
ของผมนี่แหละ
น่ากินนะเนี่ย
เอาอะไรเอาหมูฝอย
ถ้าจะดีต้องมีข้าวนะพี่นะ
ใช่กินกับข้าวกินข้าวเหนียวอร่อยมาก
อ๋อข้าวซื้อเองด้วย
โอเค ข้าวซื้อเอง
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> แต่กินเล่นได้ครับกินเล่นได้ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวรอโบ๊ทกับอานนท์ผู้ยิงประตูครั้งที่แล้วเราจะให้รางวัลเขา
ใช่ โอเคครับผมน่ากินนะ
<laughs> จัดไปครับบรรยากาศก่อนที่เราจะลงไปวอร์ม ทุกคนโคตรตึงอ่ะสีหน้าโคตรเคร่งเครียดหมูหวาน เป็นคนที่มาสายอีกแล้วนะครับ2 ครั้งแล้วครับผมครั้งที่แล้วก็มาสายครั้งนี้ก็มาสาย
ผมถ่ายงานเพิ่งมา
หยอกหยอกหมูหวานแจ้งในกลุ่มเลยว่าติดงาน
ใช่
เขาไปเที่ยว กับแป้งสามป๋อง เขาไปเที่ยวกับแป้งสามป๋อง
ใช่เหรอ
รู้ได้ไงอะอย่าให้เขารู้หมด
ขอกำลังใจหน่อย โอ้ยวันนี้ให้กำลังใจอย่าเลยอ่ะ
เนี่ยผมอยากให้ทุกคนโฟกัสในการวอร์มพยายามเราเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยให้สุดเลยครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปพักแล้วเดี๋ยวพอลงในสนามมันจะ flow มันจะสบายขึ้นแต่ถ้าเกิดตอนนี้เราก็ไม่อยากวอร์มมันก็ไม่เหนื่อยมันก็เดี๋ยวพอในสนามเราจะโคตรเหนื่อยเลยนะครับผมขอให้นิดนึงพยายามให้เหนื่อยให้เหนื่อยให้เหนื่อยเพราะบางคนเครื่องร้อนช้าบางคนต้องเล่น10 นาทีก่อนกว่าจะแบบเครื่องติดนะครับพยายามให้ถึงโอเคนะครับไป
คนมาช้า มาตั้งแต่ตี 5แล้วพี่ไม่เห็น มาช้าเลยต้องโดนจับแยกวอร์มนะครับบทลงโทษจำไว้จำไว้ ทีมบ้าบอลเริ่มลงมาวอร์มแล้ว ความคิดของพี่ทีมผมใครน่ากลัวสุดครับพี่คิดไว้ว่าต้องระวังใครเป็นพิเศษครับ
ว่า ผมว่าน่ากลัวทุกคนนะครับ น่ากลัวทุกคนนะครับ ดูจากหน่วยก้งหน่วยก้านแล้วคือแบบคือฟิตเลย
ต อบถนอมน้ำใจมากเลยเอาเลือกสักคนเลยพี่เอาเลือกสักคน
ใช่ครับ ถ้าเลือกสักคนเหรอผมแฮร์รี่เคนเมืองไทยแล้วกันนะ
My Mate Nate
ใช่ผมกลัวแฮร์รี่เคนเมืองไทยเพราะว่า
โอ้จุดโทษ
กลัวเขาจะวิ่งไม่ไหวอะครับ กลัวเขาจะวิ่งไม่ไหวอะครับ
เอาเนทดูไม่ฟิตเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็คือถ้าเกิดวิ่งไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันอาจจะแบบ เป็นผู้จัดการแข่งขันเองไงแล้วเดี๋ยวมันจะเสียหน้าได้ไง
อ๋อ
แต่อย่างอื่นผมก็ไม่ได้มีกลัวใครอยู่แล้วครับไม่มีกลัวใครเลยครับ
โอ้ไม่ไปกลัวใครเลยแล้วตกลงบอกน่ากลัวทุกคนต้องระวังด้วยแล้วบอกไม่กลัวใครตกลงเอายังไงเนี่ยพี่
ครับใช่ฮะ ครับ ก็ตอบถนอมน้ำใจไง
อ๋อโอเคแต่จริงๆก็คือขิงนั่นแหละว่างั้น
แต่จริงๆก็ไม่กลัวใครหรอกครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ของโปรมาทำอะไรครับวันนี้ จูงธงไม่ทำคู่ใครอ่ะ
ทำคู่กับเพื่อนครับ
ไม่หมายถึงคู่ไหนที่เขาแข่งคู่นี้เหรอคู่ที่แข่งกันอยู่ใช่ไหมแล้วคู่พี่ได้ถือธงปะ
น่าจะได้ครับ
น่าจะได้ไหมโอเคเดี๋ยวเจอกัน แต่โปรโมทร้านแม่หน่อยโปรโมทร้านแม่หน่อยนี่
ปอไร่ขิงกุ้งเผานะครับ
เออ
ที่วัดไร่ขิงนะครับ
โอ้โหนี่ เหมือนไม่เต็มใจโปรโมทเลยปอไล่ขิงกุ้งเผาใช่ไหม โอเคร้านนี้อร่อยเพราะว่าพี่ไปกินบ่อยรู้จักกันอยู่แล้วนะ
เขาจะเล่นหลังลายแน่นอนคือถ้าสมมติไมเคิลเบิร์นหรือพี่รีซอร์เล่นเขาจะเล่นช่องนี้ นี้แล้วก็โยนเข้ามาเล่นอันนี้เพราะว่าอะไรครับ พัตเตอร์มีความเร็ว ปาวาทาลูกหนังมีความเร็วเก็บบอลได้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ อีกคนนึง
ช่องแปดช่องแปดเลยป่ะเออช่องแปด
ช่อง 8 ตะวันช่อง8ใช่ไหม
ไอ้นี่ก็ไว
อันนั้นอีกคนหนึ่งที่เร็วนะครับที่เร็ว แล้วก็มีแค่ไมเคิลเบิร์นที่คอยออกบอลกับพี่รีซอร์มันคือตำแหน่งเดียวกันเขาอาจจะถอยลงมาเล่นเพื่อให้เป็นตัวออกบอลผมขอ3คน ใครพลาดผมเปลี่ยนออกเลย ใครพลาดผมเปลี่ยนออกเลยนะครับไม่มีโชว์ ไม่มีประมาท ไม่มีแบบว่า จะหลอกกองหน้าโชว์เหนือไม่มีใครทำออกมาต่อให้ลูกนั้นไม่เสียผมขออนุญาตเปลี่ยนออกเลยนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปเราเล่นแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเสียขึ้นมาประตูเหนื่อยเพื่อนทุกคนเหนื่อยนะครับพอบอลมันโดนนำหรือโดนยิงทุกคนเหนื่อยหมดเลย
เป้าหมาย 12 นาฬิกามาสแน็คฟรี อย่างเราห่อพอเราโลภน้อย ได้ไหมพี่ ได้ใช่ไหมโอเคจัดไปมีคนอนุญาตแล้ว ผู้รู้เห็นเป็นใจ
เฮ้ยเอาพี่ไก่รู้สมรู้เลยเหรอ
online All-Star เอาตัวรอดดีแทงลูกนี้ไม่ล้ำหน้ามาแล้วครับโบ๊ทคำสิงลุยขึ้นมาทางซ้ายโบ๊ทลากกระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษโบ๊ทติดเครื่องมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่า
ทีมเราโคตรตึงอ่ะแป๊บเดียวได้โอกาสยิงแล้วอ่ะโอ้โหได้โอกาสยิงแล้วอ่ะโอ้บ้าบอลตายดีงานเนี้ย
ชิวอยู่แล้ว
ตายแล้วบ้าบอลน่ะ ยำโดนเละอ่ะวะล่ะต้นเกมยังขนาดนี้อ่ะ จบเกมจะขนาดไหนโอ้โหตายแล้วนี่ดูเอาตัวยิงเกมที่แล้วมาแบบเขาเรียกว่านี่ไงวะซุ่มไว้ก่อน
ใช่ไหม
ใช่ใช่
พอเราเปลี่ยนลงมาปุ๊บนี่ปังปัง
ไม่ยิง
ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัว
ปังปัง
ไม่ยิง
เลย
ไม่ยิง
ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัว
ไม่ชงให้ผมเลย
จบแล้วชีวิตคนละมุกคนละคำคุณเลี้ยวขวาผมเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ชงมา อ๋อโอเค
ในระหว่างที่เกมกำลังดำเนินไปเราได้ข่าวมาว่าคุณท็อปแห่ง Bitkub เนี่ยเขาจะมาเล่นกับเราด้วยประมาณ10 นาทีว่าเขาเป็นสปอนเซอร์แต่ผมบอกเลยให้นี่รู้ไว้แค่2คนนะ Bitkub เป็นสปอนเซอร์ของ Idol League ครั้งนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะถ้าคิดโดยเนื้อแท้เนี่ยเท่ากับว่าผมอะเป็นสปอนเซอร์ของ Idol League ซีซั่น2เลยรู้ปะ เพราะว่าผมไปเล่น Bitkub แล้วผมเสียเงินให้กับ Bitkub ไปเยอะมาก หมดไปเยอะมากกับ Bitkub หลายแสนเนี่ยแล้วพอผมหมดกับ Bitkub ไปหลายแสนเนี่ย Bitkub เอาเงินผมมาเป็นสปอนเซอร์แล้ว Idol League อีกทีหนึ่ง นะ ลองคิดดูเท่ากับว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ยเงินของผมไปอยู่กับ Bitkub แล้วเงินกับ Bitkub ก็มาอยู่กับ Idol League ต่อเท่ากับต้นทางเป็นเงินผมเว้ยถ้าว่าจริงแล้วผมเป็นสปอนเซอร์ Idol League เลยเว้ยเอาจริง หลายแสนบอกให้ แต่แม่งเซ็งเลยว่ะเนทเขาแบบไม่รู้งานนะว่าไม่ได้เอาชื่อผมมาแปะตามป้ายเงี้ยมีแต่ป้ายเจมงเจมาอะไรไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวต้องคุยกับเนทเป็นการส่วนตัวแล้วเพราะว่า เขาไม่ยอมเอาชื่อผมเป็นสปอนเซอร์ว่ะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเอาจริง
ลุยมาแชมป์จ่ายเข้ากลางมาสวยไมเคิลเบิร์นแทงทะลุช่องไม่ล้ำหน้ามาแล้วครับพัตเตอร์หลุดขึ้นมาพัตเตอร์ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ลองยิงแล้วเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เข้าได้ไงวะ ใครยิงวะผมดูไม่ทันเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ผมก็ไม่เห็นเลย
เอ้ยเมื่อกี้มัน
ฝั่งปีกฝั่งนู้น
ได้เหรอโอ้ยตายละ
เขาเนี่ย
ตายละ
คุณไก่
เมื่อกี้เรากำลังอัดคลิปโมโม่เลย
ใคร
UAD
พัตเตอร์ยิง
ใช่เหรอพัตเตอร์นี่ตัวตึงเหรอใครคือพัตเตอร์อะพี่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเพิ่งต้นเกมมีเวลาเยอะนี่คือเหล่านักเตะตัวข้างที่สุดแสนอันตรายแห่งไอดอลลีกตัวข้างตัวข้างอ้าวตัวข้างข้างสนามนะจ๊ะยิ้ว <laughs> ตอนนี้เท่าที่เราดูนะครับปีกซ้ายเขาค่อนข้างที่จะสุดมากเบอร์8ปีกซ้ายเขาเล่นดีเลยอะ เร็วด้วยแข็งด้วยแม่งกระแทกไม่กระเทือนเลยฮะ ไถแถบอลไม่เสียเลย คุณท็อป Bitkub มาแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปทักทายให้เขาวอร์มก่อน
เตอร์ลูกนี้ก็ยิงเองโหดูบอลยาวมาแล้วปาล์มวาทะ assist ครับปาล์มวาทะมงชงให้ไมเคิลเบิร์นโอ้เหลือเชื่อครับ
ทีมโดนนำไป 2-0 แล้วจ้าไมเคิลเบิร์นยิงครับเกมเราตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยตอนนี้ทีมเราโดนนำอยู่ 2-0 แล้วคุณท็อปคิดว่าลงไปแก้เกมได้ไหมครับ
จากคนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลมา10 ปีเนี่ยนะ
<laughs> ผมดูสัมภาษณ์อยู่
แค่ 5 นาทีก็
พี่ท็อปเป็น
ดีใจแล้วถ้าวิ่งไหวเนี่ย
ตอนวัยรุ่นพี่ท็อปเป็นตัวตึงฟุตบอลไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ครับเมื่อก่อนนี่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอล เล่นให้กับทีมแมนยูโชคดีอย่างน้อยวันนี้ใส่เสื้อสีแดง
เราต้องแก้เกมตรงไหนจากที่ดูอยู่
แก้เกมตรงไหนเอาอย่างแรกเลยเอาไอ้ถุงเท้าสีแดงอ่ะเอาทีมชาติไทยออกก่อนฝั่งนู้น
<laughs> ไมเคิลเบิร์นใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้เท่ากันต้องเป็นยูทูบเบอร์แข่งกัน
<laughs>
อยู่ดีมีทีมชาติไทยเข้ามา ร่วมด้วยแก้เกมอย่างที่สองเอารีซอร์เปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ เอาเรามาอยู่ฝั่งเรา
ใช่แล้วก็ลงกองหน้า
<laughs>
นี่คือวิธีการแก้เกม
กดสูตรเลยอะ <laughs> เรามานั่งกินไมสแน็คกันดีกว่าสถานการณ์ทีมอย่างนี้ ดูทรงแล้วกินไมสแน็ค happy กว่าเยอะเลยว่ะ
มีความสุขจริงๆเว้ยไม่ใช่
สถานการณ์อย่างนี้นั่งกินไมสแน็คดีกว่าว้าว คุณท็อปลงแล้วนี่หว่า ตัวตึงวัยรุ่นพันล้านลงแล้ว
มึงพากครับถ้าทดชั่วโมงหนึ่งมึงพากคนเดียวเลยนะเอาเลยครับ
ทดเจ็บ2 นาทีแล้วตรงนี้พลิกมาสวยแล้วยิง
โอ้พลิกมาแล้ว โอ้โห
เอาเว้ยเอาเว้ย 2-0 จะหมดเวลาแล้วครึ่งหลังว่ากันใหม่เว้ย ครึ่งหลังว่ากันใหม่
ทางด้านของ Online All-Star ก็เดี๋ยวจะทยอยเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ
พี่ปืน หน้าขวาอันนี้มันจะมีหน้า3 คน โอเคนะครับ
สรุปผมหน้าขวาบนหน้าซ้าย
ใช่แล้วก็หน้าเป้า โอเค
1 2 3
เด็กรู้เยอะอย่าเอาเรื่องดีๆให้กับเด็กเยาวชนได้รับรู้กันเถอะ
ครับ
ครับอย่าขยี้ครับเล่นต่อฮึบๆครับแล้วกุกเปิดมาจังหวะนี้พัตเตอร์ยิงไม่โดนโดนสกัดทิ้งออกมาก่อนครับมาวานฮะสกิดติ่งมานิดนึง
เฮ้ย โอสกิดให้สวยมากครับ
สกิดให้เขาครับมาที่ online ครับ Online All-Star โตศักดิ์สิทธิ์โตศักดิ์สิทธิ์จ่ายติดอานนท์สับขาหลอกโตศักดิ์สิทธิ์แล้วจะแทงลูกนี้ทะลุช่องไม่รับนะ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วโบ๊ทมาแล้วเดี๋ยวโบ๊ทยิงลูกนี้ไล่มาสิครับในไปอานนท์แทงลูกนี้ปล่อยผ่านกันโอ้โหไม่เข้าใจกันครับ
โอ้ เฮ้ย เอา
บอสแล้วแต่ชกได้ไหมชกได้ไหมแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโกล อานนท์รอตัวเติมตัวเติมยังไม่มาอานนท์ยังไปได้อานนท์หนีรีซอร์เอาอานนท์โอ้โหต้องฟาวครับแล้วฟรีคิก
เกมตอนนี้คือโคตรเดือดเริ่มแบบ เริ่มหนักเริ่มแน่นเริ่มล้มเริ่มเตะกันแล้ว เมื่อกี้เราลงไปจังหวะที่เราลงไปเล่นแบ็คขวาทีมได้ประตูนำ 1-0 แล้วก็ ตอนจังหวะโดนเปลี่ยนออกเลยนะ จังหวะโดนเปลี่ยนออกแล้วเล่นในเพนั้นต่อทีมได้อีกหนึ่งลูกกลายเป็น 2-2 ตอนนี้ที่เราสังเกตเห็นในทีมบ้าบอลเริ่มหัวร้อนแล้วเกมเขาเริ่ม drop ลงแล้วเพราะว่าโมเมนตัมเริ่มมาทางฝั่งเราแล้ว รีซอร์โคตรโหดเลยแม่งไล่เตะไล่หัวเกินไปพี่เอ้ย
เราไล่มาจังหวะนี้ดูครับดูตัวกดดันแชมป์คืนไปผู้รักษาประตูให้สั้นหรือเปล่าโอ้โหประตูยังช่วยเอาแต่คืนหลังครับโอ้โหคืนหลังคืนโกครับโดนฟรีคิก2จังหวะ
ฟรีคิก2จังหวะ
จังหวะเราจะไปเอาน้ำนะเมื่อกี้ทีมเขาส่งบอลให้โกแล้วใช้มือรับนะครับเดี๋ยวเราดูจังหวะนี้ก่อนเราค่อยไปเข้าห้องน้ำ ดูจังหวะนี้ก่อนไกลมากคือถ้าตรงกรอบนี่มีโอกาสเข้าสูงมาก
อันนี้ไม่คือถือว่าจวนตัวไม่ต้องโดนนะอันนี้ไม่ได้เป็นลูกตั้งใจไม่ได้เจตนา
จุดโทษป่ะไม่รู้รอกรรมการดู VAR อยู่
ไม่ฟา
ไม่ฟาว
ว เท่ากับว่าทีมออลสตาร์ครับจะได้ฟรีคิก2จังหวะ
ฟรีคิก2จังหวะครับจังหวะนี้
จุกแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บมาหลอกแล้วไหลยิงติดครับอานนท์ยิงครับมาเป็นโบเขียยิงแล้วยังได้ต่อหรือเปล่าโอ้โหจังหวะคุกคิกกันอยู่ตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อนไหมทางด้านบ้าบอลแต่ว่าตอนนี้เป็นโบทคำสิงห์ได้บอลเปิดมา
อานนท์ฟุตบอลอานนท์ฟุตบอล ไฟเหลืองว่ะ
3-2
ไฟเหลืองไปเลย
เกมยังไม่จบ 3-2 แล้วนะ
หมดเวลาได้ยัง
สวย
โคตรตึงโคตรตึง วิ่งดีใจเหนื่อยเลย วิ่งไปดีใจกับเพื่อนเหนื่อย
ถอยไปแล้วมีพี่โบ๊ทพี่อานนท์
ปึ๊บมาหลอกแล้วไหลยิงติดครับอานนท์ยิงครับมาเป็นโบทเขี่ยให้ยิงแล้วยังได้ต่อหรือเปล่าโอ้โหจังหวะคุกคิกกันอยู่ตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อนไหมทางด้านบ้าบอลแต่ว่าตอนนี้เป็นโบ๊ทคำสิงห์ได้บอลเปิดมาอานนท์ยิงโอ้ มีเวลาครับแต่ว่าตอนนี้โมเมนตัมเหมือนมันอยู่ทางฝั่ง online ออสตาร์แล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วดูจังหวะได้ตั้งป้อมโกยิงโอ้โหโกยิงโอ้โห โอ้น่าเสียดายครับจังหวะ
พี่โอ พี่โอ โอ้ ผิดฟังเปล่าพี่ไม่ได้ลงโอ้โห พี่โอส่งให้เราอ่ะโบ๊ทยิง หนึ่ง assist หนึ่งใช่ไหมเอารางวัลไป เอารางวัลไปหมูที่พี่ขาย
ขอบคุณครับ
อร่อยอร่อยอร่อยเห็นพี่สาวมาเอาไปฝากด้วยไปฝากพี่สาวโอเคจัดไปให้รางวัลกับคนยิงได้ อันนี้ให้ครั้งรวมครั้งที่แล้วด้วยยิงหนึ่งลูกโอเคโอ้โคตรตึงอ่ะเหลือกี่นาทีวะเนี่ย 3-2 บ้าบอลช็อกเลยอ่ะตอนแรกนำ 2-0 โดน 3-2 เข้าไปบ้าบอลเริ่มเสียทรงแล้วตอนนี้ 3 นาทีสุดท้าย3 นาทีสุดท้าย3 นาทีสุดท้ายวู้ วู้ วู้ โค้ชพี่เขาคึกอะไรมาจากไหนเนี่ย
บ้า
บ้าแล้ว
เดี๋ยววันบีจีก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยของแท้
อย่าให้บอลอยู่ที่พี่ลิซ่า
เฮ้ย โซ่โซ่ เฮ้ยพี่ก๊อฟลงแล้ว
เฮ้ยชนะได้ไปพูลวิลล่าเหรอ
ระวังระวัง เร็วเร็วอีกอึดใจเดียวสู้สู้อย่ายอมนะอย่ายอมนะ เป็นไงบ้างครับอาจารย์บีรู้สึกไงครับ
สนุกมากครับนะฮะเล่นเต็มที่กันทั้งสองทีมเลยนะฮะเป็นเกมที่คุณภาพนะครับแล้วก็ใส่กันเต็มที่
ทำไมทีมนี้ฟอร์มเหมือนปีศาจแดงอ่ะนำก่อนแล้วแพ้ได้ไงอาจารย์
โอ้โห นี่ไงเดี๋ยวจบฤดูกาลก่อนไงจบฤดูกาลปุ๊บนัดหน้าปุ๊บฟอร์มดีเลย
โอเคจัดไป
รอจบฤดูกาลก่อน
ได้ครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาเบคคำสิงหน่อยทำไมเสียงพลังเสียงมันเยอะจังเลยครับ กรี๊ด
พี่เราชนะ
กรี๊ดโคตรตึง โอ้ดูดีดไม่หยุดเลยอ่ะดีดไม่หยุดโอ้โหโอ้โห
หนูชนะ
โอ้
หนูชนะ
หนูชนะน้องหนูชนะ คึกโคตรเล่าสถานการณ์ตอนยิงประตูหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
จังหวะนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือลูกนั้นอ่ะผมยังอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วน้องโบ๊ทอ่ะเขาหยุดผมรู้ว่าแกต้องหยุดเพราะว่าแกล้ำหน้าใช่ไหมครับก็เลยแบบอาศัย สัญชาตญาณ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยรู้เลยเหรอ
เลยใช่
รู้เลยใช่ไหมว่ามันไม่เล่นถ้าเราต้องเติมเข้าไปเลยฮะเฮ้ย
ผมกะว่ามันจะไม่ล้ำไงแต่ว่าผมย้อนมาจากข้างหลังไงมันไม่ล้ำ
ไอคิวโคตรเด็ดอ่ะโอ้โหสุดยอดมากก็เลยเบื่อกันทั้งสนามเลยตอนนั้นสุดยอดจับมือ มันเด็ดจริงว่ะลูกนั้นมันเหนือความคาดหมาย
นัดที่3
จัดไปเรามีรางวัลให้อานนท์เนื่องด้วย2แมตช์ยิงไป2ประตูใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเอาไปหมูที่ผมขาย
โอ้ยขอบคุณครับ
โคตรอร่อยอร่อยโคตรจัดไปไหนเล่าจังหวะยิงประตูนี้ให้หน่อยสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงเรารู้สึกยังไง
จังหวะแรกที่เคลียร์บอล2จังหวะผมยิงแป๊กด้วยตอนแรก
อ๋อแป๊กเหรอ
แล้วผมก็ตามไป intercept
ไม่เอาตอนยิงกำแพงผมยังไม่ยิงเราตอนนั้นเราคิดจะยิงมุมไหน
ตอนแรกจะยิงผ่ากำแพงที่เขาแตกกันแต่เขาแบบ บังมาปิดพอดีแล้วผมก็พยายามเข้าไป tackle แล้วบอลมันเข้าทางโบ๊ทพอดีโบ๊ทก็เลยลากผมเลยมั่นใจโบ๊ทเลย ผมก็เลยวิ่งรอหาช่องตรงนั้นโบ๊ทปาดมาตามนัด
รู้เลยว่าโบ๊ทมาแน่
ใช่ผมก็เลยยิงเข้าเลย
โอ้โหเซน
ต้องขอบคุณน้องโบ๊ทด้วย
บอลโคตรสูงจัดไป
ครับเจอกันครับพี่
เจอกัน โอ้โหพี่หวาน ขนมเต็มมือเลย
โปรดได้เคยได้ยินคำว่าน้ำพริกนรกไหมฮะ
คืออะไรพี่
เนี่ยพริกนรกครับผม
พริกนรกจาก 2-0 เป็น 3-2 อ่ะโคตรโหดโคตรโหดโหดจากโหดจริง ทีมเราชนะผมบอกอะไรให้ว่าทำไมทีมเราชนะ เพราะว่าวันนี้ผมเอารางวัลมาหมูเค็มหมูฝอยของผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากตึงอยากโหดซื้อหมูเค็มหมูฝอยของผมไปเยอะๆรับรอง โคตรตึงโคตรโหดคนเตะบอลเก่งๆเขากินกันคนมีความสามารถสูงๆเขากินกันโคตรเด็ด เดี๋ยวเราต้องไปรวมทีมกับเพื่อนๆก่อน นะเพราะว่าน่าจะมี brief หลังจบเกม โอเคเกมนี้ก็ถือว่าดีไปเกมที่แล้วเกมที่แล้วได้ลง3นาทีเกมนี้ได้ลงเยอะหน่อยนะครับ แล้วแต่แผนการโค้ชไปแต่จริงๆก็อยากลงเยอะกว่านี้นะ ไม่เป็นไรเกมหน้าว่ากันใหม่เด็กถือธงว่าไงครับ คู่เมื่อกี้มันไหมคู่เมื่อกี้มันไหม เชียร์ทีมไหน โอเค ตอบดีเอารางวัลไป หมู ตอบจบ
สิ่งแรกนะครับผมวันนี้ที่เราชนะผมคิดว่ามันมาจากพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนในทีมตบมือให้ตัวเองครับ แผนนะครับแผนของผมเนี่ยในการที่แก้เกมเนี่ยมันเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าชัยชนะที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมาจากพวกเราทุกคนน่ะลงไปเล่นไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งแต่มันมาจากคำว่าทีมของเราตอนที่พักครึ่งผมบอกว่าทุกคนลืมไปซะว่าเราอ่ะโดนตามอยู่2ลูกจบมันจบแล้วพอจบครึ่งมันจบแล้วลงไปเล่นมันเป็นเกมใหม่ของเราแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนทำได้ดีมากผมขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ฟังตอนนี้2 เกมแล้วอีกเกมหนึ่งภูมิเวลา
ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับขอพูดคุยส่งท้ายกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่มันมากพลิกนรกจากถูกนำ 2-0 กลายเป็นชนะ 3-2 นะคุณท็อปปิดครับแม่งเล่นดีเหมือนกันนะ <laughs> เล่นดีนะจ่ายบอลดีทักษะดีส่วนเรื่องภาพรวมในการแข่งขันเนี่ยทีมเราเสียประตูก่อน2ลูกใช่ไหมผมรู้สึกว่า2ลูกที่เสียเนี่ยมันเสียเร็วด้วยนะครับพอเสียเร็วเสร็จปุ๊บเนี่ย เกมมันตาม2ลูกผมว่าทีมเรามันก็จะเกรงแล้วนะครับพอเกรงไม่กล้าเล่นขาดความมั่นใจเสียความมั่นใจอะไรแบบนี้ครับทำให้เกมในตอนแรกเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะเป๋เลยนะครับเรื่องที่เสีย2ประตูผมไม่แน่ใจว่ารูปแบบเกมมันเป็นยังไงเพราะว่าเอาเข้าจริงคือแม่งโดนเร็วแล้วแบบผมยังอัดคลิปเผลอๆเม่อๆอยู่แล้วแล้วหันหน้าขึ้นมาอีกทีแบบว่าโดนยิงแล้วฮะโดนยิงแล้ว ยังงงๆอยู่เลยนะว่าแม่งโดนยิงได้ยังไงยังไม่รู้ด้วยซ้ำเอาตรงเนี่ยอยู่ข้างสนามยังดูไม่ออกด้วยซ้ำว่า รายละเอียดเกมในเพลย์นั้นในจังหวะนั้นเขาต่อบอลมายังไงรับส่งบอลกันยังไงจนถึงขั้นที่ว่าเขาลำเลียงบอลแล้วก็ไปส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายของทีมเราได้ยังงงๆเบลอๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปย้อนดูไฮไลท์จะได้ อธิบายรายละเอียดในการเสีย แต่ละประตูได้นะครับ ว่าจังหวะแบบนั้นมันมีข้อผิดพลาดอะไรมีจุดอ่อนอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์หลังเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับ นัดหน้านะครับเราจะได้เจอกับไฟไนท์นะครับ ซึ่งไฟไนท์เนี่ยถ้านับตามคะแนนแล้วก็ประตูได้เสียณเวลานี้เขาก็ถือว่าเป็นจ่าฝูงนะครับ คะแนนเท่าเราก็จริงอยู่แต่ว่าประตูได้เสียเขาเยอะกว่านะครับ ส่วนเราก็ถือว่าเป็นอันดับที่ 2 ของตารางนะครับ คะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียของเราน้อยกว่านะครับผมอะไรประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเกมหน้าเจอไฟไนท์ก็รับรองว่ามันแน่นอนครับ เกมหน้าที่เจอไฟไนท์ก็คาดหวังว่าอยากจะลงให้ได้เยอะกว่านี้นะ <laughs> แต่ละเกมที่ลงก็ลงไม่ค่อยได้เยอะอะไรเท่าไหร่แต่คือมันก็แบบนะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกับเพื่อนนะครับ แต่ละคนก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไประหว่างเกมนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายด้วยนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ อร่อยจัดอร่อยจริง อร่อยเกิน และสุดท้ายนี้สำหรับวันนี้ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่แวะมาดูคลิปนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ